บทที่สิบสี่บทส่วนมหาสมัยสูตรเอวังมีสุตังเอกังสามัญประคะวาสังเคสุวิหารติกะเพวยตธมิงมหาวันิมาตาเพื่อขูสังเคณัสจริงปัญจัมภีร์เพื่อขู่จติงิสเพหิวะลลาห์จตหิทัชะหิจะโลกาทาตุหิเทวตาเยภูมิเยนะสันนิไปตตดาหงติพะควาลตังทัศนายะเพื่อขูสังคสักอัตขู่จตุนังตุชาวาสกายิกานังเทวานังอเติทั ถ้าหูเสียยังโคพระขาวาสังเกตสูวิหารติกปิละวัฒมีมหาวัเนมหาตาพิ่ขูสังเกตนะสังติงปัญจมตเเหติพี่ขูจะรติหติสัพเพหิแล้วว่าอรหันตเหติทัสหิจารุกาตาจุหิตเทวตาเยภูมิเยนะสันนิปติตาหงษ์ตีพระวันตังทัศนายะพิ่ขูสังฆารายันูนะมยัมปีเยนะพระวาเตนุปัสสังกามือยามะอุปัสสังกามิวาะระวะตูสันติเกปันติกาคาถาภาเชยามาติ ตะโคตาเทวตาเสยยะตาปีนามาพระวาปุริสูธรรมชิตังวาพ้าหังปัสสาริยะปัสสาริตังวาพ้าหังสัมมิเชยวะเอวามีวะสุทาวาสีสูเทวสูอันตานิหิตาพระขวัตุปุรณะตูป้าตูระหังสวตโคตาเทวตาสพรวันตังอภิวาเทวาเอกมมันตังอัจจังสูเอกมมันตังสิตาโคเอกาเทวตาพระขวัตุสันติกีมังคาตังอภาสิมหาสมโยปาวัตนะมิงเทวกายาจมาคตา อาฆาตามหายหมิมังธรรมะสมย,ยังสักขิตาเย,ยวะอปาราชิตาทางคันติอัตโขปาาเทวตาพระขวัตูสันติกีมังคาทางภาสีเชวตันและพิโวสมาหังจะรุติตังอตนุชุกกรรม,มกังสุสารเทวานีตามิคะเฮวาอินทรลายานิละคันติปันทิตาติอัตโขปาาเทวตาพระขวัตูสันติกีมังค่าทางภาสีเชวะ ขีหลังชาติเควาปลิขังอินทัขีลังโอหัดจัมมมีชาติจัลันตีสุทาวิมาลาจากปูมาตาสุชันตาสุาาาาาาาสุนาคาติยะตะโกปลาเทวตาภะกขวัตสันติเกิมังคตาาังภาชเยเกจีสุทังสารนังฆาตตาสนาเตคะนั้นมีสันติอปายะภูมิปะหายะมานุสังเทหังปยญาญายังปริปูเลสสันติติอตะโกวะควาพิโกอามมนเตสิเยบาาุมเยนาพิคเวโลกาธาตูสุทิต เทวตาสันนิปฏิตาหงติตถาคตังทัศนายาพิขุสังคตายปิเตภิกขเวทีสูงอติตามันคะนังอรหันตุตัมมาสัมพุทธะเตสัมปิอรหันเตยเอตระยะหิเอปิเตภิกขเวพรวิสันติอนาคตามัยทางอรหันตุตัมมาสัมพุทธะเตสัมปิพระขวันตานังเอตัาปนามัยเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพรวิสันติเสยยะตาปิไม่หังเอตระยะหิ ปัจจิกจาสัมมิพิคเวทวกายานังกิตายิสัมมิพิคเวทีวะกายานางัาาานางนามามิเตสิกามิพิกขเวทีวกายานางังนามามิตังสุนาะสาตุกังนะันิกะโลถะพาลิสามีติเย,ยวงังพันเตติโคเตภิโคพระขาวตัวปัจจัเสศูงพระขาวเอตัถาวจาุจจะสีโลกามนุษย์กัามิยถาภูม,มากัตสัตติใจเยสิละ ติตาคิริคันทัพลังปะหัดติตาจามาหิตาปูถูสีหาวัสลีนาโลมาหังสาภาสัมพุนโนโอทาตามานาสาพุทธาวิปสัสสนะมานาวิลาพินโดปัญจสติยันวาปันเดกปิลวัตเวตาตัวมันจะยิสัทธาสาวเสสารเินและเตเทวกายาพิกันตาตีทวเอน,นาตาพิาปปากบุตรจ่าป่ามกะลุงสุวาพุทธศาสานางเตจ่าจัาปาหูละหูญาณน,น,น,นางอมนุสานาทศนางอเปเกตตาตมาทักสู สหัสังอัฏฐาสันตลิงสตังเอเกสหัสานังอมานุสานะมัททักษงอเปเกนันต์มัททักษงที่ชาปุษาปุษามัทสังอเปเกนันต์มัททักษงที่าผัพาปุษาอังหุงจันจ่าสัมพันธ์อภิญญายกว่าวะเกวานะจักกุมาตประตมันจะยี่สัทาจวเกศรณีละตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิขบูเยีอุหังอิตยิสามิอิขิลังหิอนุปปภูโสัตตะ หาสาวยาขาปุมากับปีละวัวัยที่มันตจชุดติมันตัววัฒนวันโนยัสสัชโนมัธมานาภิกาโนภิกขนังสมิติงว่านังชะตะหาตาเฮมวัตายาขานันตะวิโนอิที่มันตชุดติมันตัววัฒนาวันตยัสสัชโนมัธมานาภิกาโมภิกขนังสมิติงว่านังสาตาคิลาติสาหาสายาขานันตะวันโนชุอมันโตชุติมันตัววัฒนวันโนยัสสัิโนมัธมานาอภิการมภิกขูนังสมิหนึ่งว่านางอิเจเตโสสาสาหาสายาขานตตะวันโน อิทิมันโตจุติมันโตวัฒนาวันโนยะสัจิโนมุมานาพิการมุภิษุนังสัมิติงวะนังเวสามิตาปัจจสตายะขานานตตะวันิโนที่มันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยะสัจิโนมุมานาภิการมุภิษุนังสัมพิตริงวะนังภูมิพิรราชาขะหิโกเวปุสาสหวิเดนะพินยนังสัตตาสหัสังยะขานังปยิปูปัสติภูมิพิรลราชาขะหิโกสุปะฆาสัมิตริงวะนังปัจจ บุริมัจจะที่สังราชาทัตตะลัทธโภคาชาสติคันธ่าพานาอธิปติมหาราชายาศิสุกุตาปิตาสาวโบอีเชนามามหาพลอินทมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัิสิโมทามนาปิกรมมุปิจุนังสตม่จริงว่านังทักขีนัตจัตที่สังราชาวิลูนโหมดภะสาสถิภูมิทานาอธิปติมหาราชายาศิสุกุตาปิตาโออินนามามหาพา อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโนยัสสัตตินมโมทัศนาภิกขามงภิกขุนังสำมิติงวะนังปจิมัจจตทิสังไาจาวิรูปโกปัสสะตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสัตติโตปุตตาปิตตัสตภะโวอิทินามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโโตยัสสัตตินโมทมานาภิกขามงภิกขุนังสำมิติงวะนังปุตตาละจัตทิสังไาจารุวิรูปปัสสะติยคานังอธิปติมหาราชายัสสัตติโต ตุตัสีตัสสะพะหะโวอยู่ทีน่นามามหาพลาอีทีมันโตชุติมันโตว,วัฒนาวันโนยะสัจฉิโนโมทามานาพิกามมพิคุนังสมิติงวานังปุริมาทิสังรัตตตโตสัจฉขัขีเนนะวิลุนะโกปัตถีเมนะวิลุปะโกอุเวโอุตลังที่สังจัตตาลุเตมหาราชาสมันตาจัตุโตทิจัตุโลทิสาสัทสมานาอัจยังสูวานีกัปปิละวัตวีตสังมายาวิโนทาสาคาูวัจจานิกาสทามายาโุเวนทุวิ วีแกนทูวิภูจะวิภูตูสหจันตโนกรรมะสินทูจะก,กินนนมันทูนี้มันทูจะปนาทูโอกะโอปามัตโทจะเทวาสุตูจมะมาตานิจิตตายเสยโนจะคันทัพภูนะโลราชาชนโนสโกอาคูปัญจสิขโขเจวะติมพะลูสิริยะวัชสาเอเตจเลจรา,าชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทนาพิกามุพิกุนังสัมมิติงวังอาทาคูสะ นาภาษ,ษานาคาวสาราสหตัจกา,ากมพัตสัตะลาอาคูปายาคาสหะยาติภิยายามุนาระะัตตตฐาจะกอาคูนาคายะสัิโนเอราวันโนมหานาคาสุปาคาสมิติงว่านังเยนาคาลาีสชัสาหาราันติที่พาทิชาปักขีวิสูตะจกักคูเวหายะสาตีวณะนะมัทปตาจิตาสุปนาอิตีติสนะตะ นามังพยะยันตานาคาราชานามาสีสุปันนโตเขมากะก,กาสีพุโทโธสันหาหิวาจาหิวปยาหายันตานาคาสุปนาสาระนะมะกังสุ พุทธังชิตาวัชิลาหาเสนาสม,มูนทั้งอสุลาอิตาพาละตัววาสาวาสีตีที่มันตัวยาศาศิโนกาลกัญชาพิมหากัญชากันนาอสุลา,าเทีนทา,านาเวคษะเวปจิตติสุจิตติจัปะหาลาโทนมุติชหะสัตจัสมาลิตปุตตานังสำโพวิโรนะมามากาสันนางวาดพระลิงเสนางพาหุสันทังมุปาข้ามุงเทมะโยธานิพันธันเตพิคูนังสันนิตินะนัง อาปูจเทวาปัตวีจะเดโชวายูตถาคมุงวัลุนาวัลุนาเทวาโสโมยัสสาสหะเมตากุลนาไกยกาอาคูเทวายัสสิโนทัศติทัศตากายาสัพเพนานตตะวานิโนอิทิมัตัวชุติมันตัววัฒนาวานุยัสสินงโลทัมนาปิกามุงพิกจุนังสมิติงวังเวทูจเทวาลีสหาลีจ่าสมาจัตุเวยามาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยะสุปานิสาเทวา สุริยมากรูปุรคิตานขันตานิปุรคิวาอากรูมันทวะลาหะกาวัศุนังวัสสโวเสธูปังโกปาค้าปุรินทัตโตท่าเสตท่าสัทธากายาสเพนานะตัณวณิโนอิทิมันตูชุติมันตูวัฒนาวันตูยัสติโนมมทามนาภิกขมุภิกขุนังสมิติงวะนังอัทคอัทคูสาวูเทวาเชลามะขีสีขาลิวะอัตติลิธกาจารเลราชา โลชาจะอุมาบุภาณิภาสิโนวัลุนาสหะธรรมมาจากจุตาจะอนิชกาสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวัาวะนีสิโนทัิเตทัศทากยาสัพเพนานตตะวันิโนยิมันตุชุติมันตุวัธนาวันูยัจฉเทนุโมทามนาพิกามุภิกุนังสังคิติงวะนัสมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาปะกิธาปะทุสิกาอาคูอาคูมโนปะทุสิกาอาคูอาทากูปะละหาละโยเทวาเย จะโลหิตะวาสิโนุปราคามหาปราคาอาคูเทวายัสสินุทัศเตสัตถาคยสจพีนานะตั๋ววันนิยนเดชมันโตจุวยจมันโตวัฒนาวันโนยัสสินุมัทมานาอภิกามุภิกชุนังจามิตยังว่านังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเอขานาสาสหะโอทาตะไคหาปามุขาอาคูเทวายุจักขณาคาถามัตหาละคะชา มิสกาจายัสัตถินโออัธนายังอาคาปชุนโอยู่ที่สาอภิวัสติท่าเสตทัาชัฏกายาสเทนานัตะวณีรุิมันโตชุติมานโออัธนาวานโอยัสัตถินโอมัทนาภิกามงพิกุนังสมิเกงว่านะเคมิยาดุสิตายามากัตถกาจายัสัตถินโอทัพพิตกาลามาเซทาชุตินามาจะอาสวานิมาละนะ นิมมาณละติโนอาคูอัตากูปะละนิมิตาทัสเตชะถาทากายาสัพเพนานะต่าวะนิโนอิทิมันโตชุติมัตูอัธนาวนโนยะสัจติโนมัทมานาปิการมุพิจุนังจิมิติงวะนังสันเทสัตเทเกเทวะนิกายาสัพเพนานะต่าวะนิโนนามันวะเยนะอคันชุเยจเลทะสัทธิสาสหะ ปวุทธชาติมัคีลังโอทะตินมะมนาสวังขะเขโมูขะนัังนาคังจันทะวะอัสิตาติตังสุลัมมาปะละมัตูจะปุตตาอิททมตูสหจันนังกุมาโลติสูจะสตปะคาสมิติงวะนังสหลัมมะโลกานังมหาลัมมาพิติถะติอุปปันโนชุติมันตูกัมมะพิมมากายโยยะสัิสุทัเสีถะ อิสระอาคูปันเจกะวะสะวัคติโนเตสัจมัคคะโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสัมเพีอภิกันเตสินตีเทเวจะลัมมะเกวะราเสเนอภิการมีปัจจาสะหามันที่ยังเอทะคันหตถะพันทัาราเคนะพันธะมาทัวสมันตาปาลีวาและปะลิวาเลทะมาโวมุติตูโกตินังอิติตัสสะมหาเจโนกันห้เส กันหาตีนางอปีสยิปานินาตะละมาหัดจ,จะสลังกันวานะเพระ,าาระวังยะถาปวุสกูมีโกธนะยันตูปะสา,ส,าส,าสาวิชุปก,กตถาสูปัจจุวะทาวันติสังกูทูอศัสายังวสีตัดจะสัมพังอภิญญายะวะขีวานะจากภุม,มาตะตมันจะยสัทถาสาวะเกศราีและเตมาลากีนาภิกันตาตวิชานาสักพิกะโวเตจะอปามะกลุงสูวาพุทธะ พุทธัสสะสารนางวีตะละเคหิปกามุงเนสังโฆมังปิอัจเชยุงสัมเพวิชิตสังขามาพยาติตายสัสิโนโมทันติสาหาพูเตนิจาวากาเตชะเนสุตาติบทที่15ม,มุงลุัจรบาลใหญ่สิริทิตสิริติตมะติเตโชชาลาสิทติมหิทธะมหาคุณาปะละมิตาปุญญาธิกาละตะสัมพันตะรายานิวาละ นะสัมมัตถะ,ถะพระขาวตัวอรหันตูสัมมาสัมพุทธ,ธะวักติงสัมาหาปุริสักลักขะนานุภาเวนะอสิยานุนพยัญชนะนุภาเวนะอจจุตละสัตะมังคะลานุภาเวนะชัมพันละนละลังศิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัศะะปะลมะนิตานุภาเวนะทัศะะอุปะลา มิตรานุภาเวนะทัสสะปัลมาตถปาละมิตรานุภาเวนะสีสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอินทานุภาเวนะพระลานุภาเวนะเสยยะธรรมานุภาเวนะจัตตุลาสีติสหัสสะธรรมขันทานุภาเวนะนวะโลกุตตะ ละธรรมาน office, ุภาเวนะอัจจังข enfin ิกะมันทานุภาเวนะอัฏฐะมาปันิญานุภาเวนะฉะสะพิญญานุภาเวนะจตุสัจจานานุภาเวนะทัสภะร้ายานุภาเวนะสัมพันยุตตาญาณุภาเวนะเมตากรุณามุทิตาอุเบคานุภาเวนะสัมภะปะริตานุภาเวนะรัตตนะนัตตยะสละนานุภาเวนะตุยหังสัมภะโลคโสโุปัฏฐะวะ ทุกขโทมะนะัสปายาสาวินสันตุสัมภะอันตรายาปิวินสันตุสัมภะสังกัมปาตุยหังตัมไมชันตุทีกายุตาตุยหังหงตุตตะวัชชะชีเวนะสม,มังคีโกหตุสัมภะทาอากาปัะสะปัตตะวะณนภะูมิคังคาสะมะหสะสมุททาอารักกาเทวตาสัทาตุมเหออนุรักษันตุ พระวันตุสัมภัมังคลังลักขันตูุสัมภะเทวตาสัมภัสัมภานุภาเวนะสัตตาสุนทีพระวันตุเตีพระวันตูุสัมภัมังคลังรักขันตุสัมภะสเทวตาสัมภัสัมภานุภาเวนะสัตตาสุนทีพระวันตเตีพระวันตูุสัมภามังคลังรักขันตุสัมภะสเทวตาสัมภาสังฆานุภาเวนะสัตตาสุนทีพระวันตเตนักขตยะขาปูตานางปาปะขานิวารนาปะริตัสานุภาเวนะคันวาตีสังขุัตเวนะขตยะขาปูตานางปาปะขา นิวาลนาปาริตตสานุภาเวนะหันวาติสังบุทเวนักขตยะขาภูตานางปาปะขัน,นิวาลณาปาริตตสานุภาเวนะหันวาติสังบุทเว บทที่สิบหกพันเตกะละตคาถาอติตังนาวาคะเมยะนัปติกังเคานะคะตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทาตีมไปะหีนันตังอปตะจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอลาปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันังไม่ถึงปัจจุปัตจนะจโยธรรมตถาตถาสาวิปติอาสิงอสังฮีลังอสังกุมปังตังมิทานะรูหะเยนะลูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันเงี่ยงวเงี้ยนไม่คอนแข่งในธรรมธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนี้ยเงี้ยให้ปูปวงถิออาชจวะกิจมาตับตังโอชัญญามาละนางสุเวพึ่งทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเจ้าเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนาหิโนสังฆาลันเตนะมหาเสนนนะมันจูนะก็เพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหารมีมาตาปิงอโหลันตะมะตตันทิตัง สังเวพันเทกะรัตตติสันตุอาจิขาเตมุมีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดกา,ารตั้งกังลและกันเป็นนั่นแล้วว่าผู้มีลาตีหนึ่งจเจริญด้วยประการชนี้แลบทที่17อันอภินปัญจะเวขณปาทะ ชลาธรรมูหิเชลังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธรรมูหิอาพยาทิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมูหิมรณงอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปีเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะเละาเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กรรมังสกรรมูหิกรรมะทายาทากรรมะโยนิกรรมะพันตุกรรมะปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังกฤสามิกรายณังวาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิเราจะทำกรรมอันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปอีวังอภิหิอภินหังปัญจเวขิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทือน